ก็คิดว่าน้องน่ะ น่าจะ ถอยแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ได้แจ้งข้อมูลไปว่าสถานเคราะห์เนี่ยเป็นสถานเคราะห์ผู้ป่วยจิตเวชซึ่งเป็นผู้ป่วยชายนะคะ ความเป็นอยู่อะไรหรือภาพลักษณ์ข้างนอกเนี่ยคนส่วนใหญ่จะมองว่าเป็นภาพที่น่ากลัว เราก็คิดว่าน้องเนี่ยอาจจะไม่สู้ตอนแรกนะคะ ตอนให้ข้อมูลไปครั้งแรก หน่วยงานรู้สึก ทึ่งนะคะในความสามารถเข้ามาดำเนินกิจกรรมนะคะ โครงการนะคะพลิกบ้านกึ่งวิถีนะคะ ด้วยเศรษฐกิจพอเพียงนะคะพอน้องเข้ามาร่วมทำงานนะคะ มาเริ่มกิจกรรมลงมือทำลงดำเนินการเลยว่า ผมรู้แล้วผมเข้าใจในเรื่องของที่ผมจะต้องทำอะไร สร้างภาพลักษณ์ใหม่นะคะ สร้างแบรนด์ให้กับสถานสงเคราะห์นะคะ สถานเคราะห์ได้หนึ่งได้คนไข้นะคะ ได้รับการพัฒนาศักยภาพเพิ่มมากขึ้นจากกลุ่ม A นะคะ ที่เคยทำแปลงสาธิตแค่ 10% ตอนนี้กลุ่ม B สามารถขยายออกไปด้านหลังที่น้องได้ไปขยายโอกาสให้นะคะ ได้มีงานทำนะคะ ได้มีการพัฒนาศักยภาพด้านร่างกายจิตใจสังคมนะคะ แล้วผู้รับของเราเนี่ย สามารถที่จะพัฒนาศักยภาพได้อีก สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผู้รับบริการเนี่ยมีความภาคภูมิใจในตัวเองที่มีงานทำนะคะ มีรายได้
มากกว่าการช่วยเหลือ คือการสร้างหนทางให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตนเอง
มากกว่าการขายคือการได้เห็นกระบวนการที่เติบโตไปเป็นผลผลิต
มากกว่าการให้คือการเรียนรู้ที่จะเป็นผู้รับ รับในศักยภาพที่มีอยู่ให้อยู่ได้ในสังคม
มากกว่าความสงสารคือการได้เรียนรู้และเข้าใจในตัวของผู้ป่วย
มากกว่าสิ่งใดๆ คือการเสริมโอกาสสร้างชีวิตให้บ้านกึ่งวิถีชายด้วยเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน พวกเราTC102 เฮ้